กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะฮะก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การสรุปผลและ spoil เนื้อเรื่องนะครับของ Royal Rumble ปี สองพันยี่สิบห้า ก่อนอื่นนะฮะก็ต้องขออภัยทุกคนไว้ก่อนที่ตลอดทั้งสัปดาห์มาเนี่ยผมไม่ได้ทำคอนเทนต์ลงช่องเลย เหตุผลก็เป็นเพราะว่า ผมประสบอุบัติเหตุครับทุกคนทำให้ตอนนี้ ข้อเท้าหักนะครับมีกระดูกหักสามท่อนตรงข้อเท้าทำให้สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยผมนอนอยู่ในโรงพยาบาลตลอดเลย แล้วตอนนี้เนี่ยเพิ่งจะได้กลับมาพักที่บ้านนะฮะก็ยังอยู่ในช่วงพักรักษาตัวแหละทุกคนทำให้ สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยผมไม่ได้ทำคลิปเลยนะครับแล้วก็เอาจริงๆผมไม่ได้ดูมวยปล้ำเลยด้วยซ้ำเพราะว่านอนโรงพยาบาลตลอดจะต้องกายภาพจะต้องเอ็กซเรย์นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือผมเข้ารับการผ่าตัดฝังน็อตอยู่ที่ข้อเท้านะฮะณตอนนี้เนี่ยก็ต้องใช้เวลาพักฟื้นพอสมควรยังไงก็ต้องขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้นะครับ เอาล่ะนะฮะเดี๋ยวเรามาพูดถึง Royal Rumble ปีนี้กันต้องบอกว่ามีอะไรหลายๆอย่างที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มคู่แรกกันเลยนะฮะ Royal Rumble ฝั่งหญิงครับทุกคนในแมตช์นี้เนี่ยเอ่อมันค่อนข้างดีนะทุกคนเรารู้สึกว่าแต่ละคนเนี่ยมี spot ที่ค่อนข้างใช้ได้เลยได้โชว์ของอย่างน่าสนใจนะครับได้มีการเล่าเรื่องส่วนตัวเล็กๆน้อยๆอย่างแบบไอวี่ไนกับไลล่าวาคิเลียนะครับที่โยนออกไปเพื่อเล่าเรื่องในการชิงแชมป์ต่อไปในอนาคตหรือการร่วมมือกันระหว่างทีมที่น่าสนใจนะครับการลงมือผิดกับเพื่อนหรือพวกคนที่รู้จักอะไรกันก็ตามแต่นะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่มันมีการเล่าเรื่องเล็กๆน้อยๆตลอดทั้งแมตช์แต่สิ่งที่น่าหงุดหงิดสำหรับผมในแมตช์นี้นะครับก็คือ Pure Fusion Collective นี่แหละทุกคนคือแบบ มึงเป็นกลุ่มแรกเลยนึกออกไหมแม่งเป็นกลุ่มแรกเลยที่มันรวมทีมกันได้อย่างครบถ้วนบนเวทีอ่ะนึกออกไหมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยแม่งโยนคนออกไปแค่คนเดียวคือมึงมีสามคนนะเว้ยมึงขึ้นมาสามคนมึงกระทืบทุกคนบนเวทีเลยแล้วมึงทำอะไรมึงยืนดูยืนเตะจุยเก๊กท่ากันคือแบบ เราไม่เห็นว่าแม่งจะทำอะไรเป็นจริงเป็นจังเลยนึกออกปะมึงใส่ double team ทุกคนตุ้มตามตุ้มตามซึ่งไอ้ท่า double team มึงก็ไม่ได้ดีสักเท่าไหร่อ่ะคือแบบเรารู้สึกว่าแม่งเป็นกลุ่มก้อนที่ไม่รู้จะทำอะไรในแมตช์นี้อ่ะทุกคนออกมาจัดการทุกคนออกไปแล้วก็ยืนเท่ๆคือแบบคนเดียวที่แม่งโยนออกไปก็คือแม็กซี่ดูปลีครับซึ่งแบบโหแม็กซี่ดูปลีแม่งใครแม่งก็โยนออกไปได้นึกออกปะแล้วพอถึงเวลาโดนโยนออกไปจากเวทีก็โยนออกไปแบบไม่มีอะไรน่าจดจำสักเท่าไหร่คือโดนคนโดนคนลุมกระทืบอ่ะแล้วก็โยนออกไปนะครับถือว่าเป็นการออกมาที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์ของกลุ่มสักเท่าไหร่อย่างเต็มที่นะครับผมอ่ะตอนจบนะฮะชาร์ลอตแฟลร์เนี่ยถีบหน้าร็อกเซนเปเรสเอาชนะไปได้ ในแมตช์นี้นะครับต้องบอกว่ามันทำออกมาได้ค่อนข้างดีแหละ เพราะว่าการเข้าออกของแต่ละคนเนี่ยมันมีความหมายดี หมายถึงว่าแบบตอนที่โดนเหวี่ยงออกไปเนี่ยมันไม่ได้โดนเหวี่ยงออกไปแบบโง่ๆ มันมี spot มันมีการเล่าเรื่องมันมีอะไรต่างๆ มากมาย คือทุกอย่างทุกการออกของเกือบจะทุกคนเนี่ยมันมีความหมายทั้งหมดนะครับ ถึงแม้บางคนมันจะออกง่ายไปสักหน่อย แต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็ถือว่ามันค่อนข้างที่จะมีความหมาย การออกมาของไนอาแจ็คครับก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างน่าประทับใจ คือแม่งออกมาแล้วแม่งกวาดหมดเลยทุกคนออกมาแล้วเคลียร์เวทีได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับ ส่วนในด้านของการกลับมาของนักมวยปล้ำหลาย ๆ คน มันทำให้เรารู้สึกดีมากๆนะครับ อย่างเช่นอเล็กซาบลิสที่ออกมาอย่างน่ารักน่าชังชาร์ลอตแฟลร์ที่กลับมา ซึ่งดูแล้วจะกลับมาปล้ำกันอย่างจริงจังแน่นอนนะครับ แล้วก็นิกกี้เบลล่าที่เรายังไม่รู้ว่าเออนางเนี่ยจะกลับมาปล้ำแบบยาวๆเลยไหม หรือจะเข้ามาแค่ใน Rumble ครั้งนี้เท่านั้นก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ ด้วยการกลับมาของนักมวยปล้ำเหล่านี้เนี่ยมันก็ทำให้เนื้อเรื่องที่มันวนอยู่กับที่วนอยู่กับนักมวยปล้ำไม่กี่คนเนี่ยอาจจะมีเนื้อเรื่องใหม่ๆเข้ามาก็ได้นะฮะ แต่สำหรับผู้ชนะนะครับผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับกับการกลับมาแล้วก็ชนะทันทีของชาร์ลอตแฟลร์เนี่ยเรารู้สึกว่าเออมันมีคนอื่นๆอีกมากมายที่ควรจะชนะมากกว่าชาร์ลอตแฟลร์เพราะว่าชาร์ลอตแฟลร์เนี่ยทั้งปีมึงไม่ได้ปล้ำเลยมึงเจ็บมาทั้งปีเลยนะครับมึงเจ็บมายาวนานมากแล้วอยู่ดีๆกลับมาแล้วก็ชนะกลายเป็นคู่เอกใน WrestleMania คืออยู่ดีๆนางก็มา take spot ของคนอื่นๆไปซะอย่างนั้นนะในตอนสุดท้ายที่มันเจอกันเนี่ยผมเชียร์ร็อกเซนเปเรสด้วยซ้ำทุกคนผมรู้สึกว่าโอเคถึงแม้ร็อกเซนเปเรสมันยังเป็นแบบอ่ะนักมวยปล้ำที่อยู่ใน เอ็น เอ็กซ์ ที ไม่ได้มีผลงานอะไรมากมายแต่เรารู้สึกว่าอย่างน้อยถ้ามันเป็นนักมวยปล้ำหน้าใหม่ๆมันก็ยังน่าสนใจมากกว่ามันยังมีอะไรใหม่ๆให้เราได้ดูอ่ะแต่พอชาร์ลอตแฟลร์ชนะเราก็รู้สึกว่าแบบเออเดี๋ยวเนื้อเรื่องแม่งก็วนกลับมาเหมือนเดิมคือชาร์ลอตแฟลร์มันก็จะกลับมาแบบอ่ะชนะ Royal Rumble เป็นแชมป์แล้วก็มายิงยิงแล้วก็ปล้ำนิดหน่อยเสียแชมป์ turn heel แล้วก็เจ็บนึกออกปะ ต่อมาครับคู่สองครับทุกคนเอ่อชิงแชมป์ WWE Tag Team Champion ครับกติกาแบบสองในสาม ดี ไอ วาย เจอกับ Motor City Machine Gun ตัวแมตช์ออกมาค่อนข้างดีครับทุกคนตัวแมตช์เนี่ยมันมีความเป็นทีมสูงมากคือเอาจริงๆเนี่ยเรารู้สึกว่ามันมากไปด้วยซ้ำมันกลายเป็นว่าแมตช์นี้เนี่ยมันวิ่งกันยับยับตลอดแทบจะทั้งแมตช์ไม่มีเวลาให้เราพักหายใจเลยถามว่ามันดีไหมมันก็ดีแหละเพราะว่าแมตช์มันสนุกแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือมันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าจุดไหนของแมตช์อ่ะมันมีความสำคัญเลยทุกคนด้วยการที่มันวิ่งกันตลอดมันทำให้แมตช์ไม่มีจุด peak ไม่มีความน่าตื่นเต้นสักเท่าไหร่ยังดีที่ช่วงท้ายๆเนี่ยมันมีท่าใหญ่ที่ทำให้เราเร้าใจขึ้นมาบ้างกับตัวแมตช์นี้นะครับเรารู้สึกว่า มันไม่ได้มันไม่ได้เล่าเรื่องช่วงผ่อนช่วงเร่งช่วงบางช่วงเร็วอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันเร็วไปตลอดทั้งแมตช์มันก็เลยทำให้ทุกอย่างเนี่ยดู blend ไปหมดไม่ได้มีอะไรโดดเด่นขึ้นมาส่วนในด้านของเอ่อแต้มแรกนะครับที่ ดี ไอ วาย เนี่ยได้ไปแล้วรู้สึกว่ามันง่ายไปหน่อยวะทุกคนคือแม่งแทงเข่าแล้วแม่งก็ชนะเลยอ่ะทั้งนั้นที่ปกติมึงโดนแทงกันสิบทีมึงยัง kick out เลยนึกออกปะ เรามองว่าการโชว์เล่ห์เหลี่ยมมันดีแหละ แต่มันเอาชนะกันง่ายเกิน พอมันเป็นแต้มแรกนี่มึงก็ไม่ใส่ใจเลยอะนึกออกปะคือถ้ามันมาใส่ตอนแบบอ่ะ Shatter Machine ที่แบบวิ่งหนีกันไล่ข้างเวทีขึ้นมาแล้วก็ใส่กันบนเวทีเนี่ย เรารู้สึกว่าช่วงนั้นแม่งเหมาะสมมากกว่าด้วยซ้ำเพราะว่ามึงก็โชว์เล่ห์เหลี่ยมอยู่ดี มึงก็ได้ใช้ท่าที่มันใหญ่ขึ้น แล้วก็มันมีเหตุผลมีผลมากขึ้นด้วยนึกออกไหมแต่ว่าเอาจริงๆแล้วโดยรวมตัวแมตช์เนี่ยมันก็ออกมาค่อนข้างดีครับ เพราะว่าตัวแมตช์มันก็สนุกใช้ได้ ระหว่างแมตช์เนี่ย Street Profit ออกมาอัด Motor City Machine Gun ตอนจบนะครับ ดี ไอ วาย เนี่ยใส่ double team เอาชนะไปได้ หลังจบแมตช์เนี่ย Street Profit ก็กระทืบ ดี ไอ วาย ไปอีกทีมหนึ่ง ในเรื่องนี้นะครับเรามองว่าพวกเขากำลังสร้างเนื้อเรื่องต่อไปแหละนะครับ เอาจริงๆมันค่อนข้างน่าติดตามพอสมควรนะ ด้วยลีกแท็กทีมของของ SmackDown ในตอนนี้นะครับ คือ Street Profit เนี่ยตอนนี้มันดูเจ้าอารมณ์มากขึ้นอะทุกคน คือแบบไม่สนใจเลยว่ามึงเป็นใครกูจะอัดให้หมดไม่เลือกหน้า กลายเป็นทีมที่ดูดุร้ายขึ้นมาอย่างรวดเร็วทำให้เนื้อเรื่องของลีกแท็กทีมเนี่ยมันยังสามารถเล่นกันไปได้ยาวๆ แถมทั้ง สาม ทีมเนี่ยก็ถือว่าเป็นแท็กทีมที่ดีนะครับ ไหนยังจะมีแบบอ่ะ Pretty Deadly Los Garza อะไรพวกนี้ที่แม่งสามารถเสริมเข้ามาได้ มันทำให้ลีกแท็กทีมตอนนี้เนี่ยน่าติดตามไปเรื่อยๆนะครับ ต่างจากของทางแบบทาง Raw ที่แม่งอยู่กับ The War Raider เอ่อ Judgment Day แม่งวนๆกันอยู่แค่เนี้ย สองสาม ทีมนะครับ ตอนนี้เนี่ย SmackDown ลีกแท็กทีมมันค่อนข้างที่จะสนุกแล้วก็น่าสนใจพอสมควรนะครับ แล้วก็ต้องรอดูกันต่อไปว่ามันจะเล่าเนื้อเรื่องของแท็กทีมตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงต่อนะครับ คู่ สาม ครับ ชิงแชมป์ WWE Champion แบบไต่บันไดโคดี้โรดเจอกับเควินโอเว่น ตัวแมตช์ออกมาดีเลยทุกคน คือมันเน้นไปที่การตอบความคาดหวังของคนดูได้อย่างยอดเยี่ยมอ่ะ คือทุกคนคาดหวังที่จะได้เห็นแมตช์บันไดที่แม่งใช้บันไดจริงๆนึกออกปะแม่งก็มีบันไดเต็มไปหมด ไม่มีการใส่ท่ามวยปล้ำสักเท่าไหร่ ไม่มีการมาแบบเฮ้ยล็อกคอ เฮ้ยเตะขา เฮ้ย Boston Crab อะไรเงี้ย มันไม่ค่อยมีนึกออกปะการใส่ท่าต่างๆส่วนใหญ่มันจะมีองค์ประกอบมาจากบันไดทั้งสิ้น ตัวบันไดมันมีการเลือกสรรมาให้ใช้มากมายนึกออกปะตั้งแต่แบบบันไดเด็กจนบันไดโตอ่ะนึกออกปะบันไดบันไดที่แม่งมีสามขั้นจนบันไดที่แม่งมียี่สิบขั้นอ่ะ บันไดมันเยอะมากๆนะครับ และการใช้บันไดเนี่ยมันก็มีความสร้างสรรค์ดีทำให้ตลอดทั้งแมตช์เนี่ยมันมีอะไรให้เราดูอยู่ตลอด ตอนที่เควินโอเว่นโดน Back Body Drop อัดกับบันไดเนี่ยโหผมตะโกนลั่นห้องเลยแม่งคือแบบโอ้โหหลังมึงนี่ทำด้วยอะไรวะนะครับ ถึงแม้ช่วงกลางๆแมตช์มันจะค่อนข้างเรียบไปสักหน่อยแบบไม่มีอะไรน่าสนใจอ่ะก็เอาบันไดตีกันไปตีกันมา แต่ว่าช่วงท้ายๆเนี่ยถือว่าเป็นการปล้ำที่หนักเอาเรื่องเลย ทั้งสองคนเนี่ยทุ่มเทกันแบบสุดตัวจริงๆ และช็อตจบเนี่ยโคตรน่าประทับใจนะครับ ตอนจบเนี่ยโคดี้โรสใส่ Alabama Slam กับบันไดก่อนที่จะปีนขึ้นไปเอาเข็มขัดลงมาได้ ในแมตช์นี้นะครับถึงแม้ตัวแมตช์มันจะสนุกสนานนะแต่ว่า point อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเซมิเซนทุกคนการที่เซมิเซนออกมาดูอาการของทั้งคู่เนี่ยมันทำให้เนื้อเรื่องตีออกไปได้หลายรูปแบบนะครับแต่ด้วยการที่เควินโอเว่นมันแพ้ในแมตช์นี้ไม่แน่ว่าเซมิเซนเนี่ยอาจจะมีเนื้อเรื่องต่อกับเควินโอเว่นก็เป็นไปได้นะครับด้วยการที่เซมิเซนมันไม่เด็ดขาดพอที่จะลงมือกับโคดี้โรดเพื่อให้เควินโอเว่นชนะเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าเซมิเซนเป็นอีกคนหนึ่งที่ไม่ใช่เพื่อนของเควินโอเว่นอีกต่อไปคือมึงเลือกฝั่งตรงข้ามอ่ะมึงไม่เลือกกูนึกออกไหมมันก็เป็นกรณีเดียวกับโคดี้โรดไปเลือกโรมันเรนไม่เลือกเควินโอเว่นเราคิดว่าทั้งสองคนเนี่ยมันจะมีเรื่องราวให้เล่ากันต่อไปได้นะครับซึ่งเรามองว่ามันสามารถลากยาวไปถึง WrestleMania ได้เลยทีเดียวถ้ามันเป็นอย่างนั้นก็จะเป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยถ้าสองคนนี้เจอกันแม่งสนุกแน่ๆต่อมาครับ Royal Rumble ฝั่งชาย ตัวแมตช์โอเคนะครับคือเอาจริงๆเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นบนเวทีมันค่อนข้างน้อยทุกคนคือ spot ต่างๆการใส่ท่าอะไรพวกนี้มันไม่ได้เน้นมากเป็นพิเศษคือมันมีบ้างแหละแต่ว่ามันไม่ได้เยอะไงมีนักมวยปล้ำหลายต่อหลายคนที่เปิดตัวออกมาแล้วไม่มีอะไรอ่ะไม่ได้ใส่ท่าชุดไม่ได้ใส่ combo เท่ๆอย่างเซมิเซนเนี่ยแม่งเปิดตัวออกมาใส่ท่าไม้ตายสองทีแล้วก็โดนกระทืบนึกออกไหมคือมันไม่ได้มีความน่าตื่นเต้นในด้านของการปล้ำสักเท่าไหร่แต่ที่น่าตื่นเต้นเนี่ยมันคือการเรียงลำดับของนักมวยปล้ำที่เปิดตัวออกมาซะมากกว่านะครับอันนี้ถือว่าทำได้ดีเลยคือตั้งแต่คนที่สิบห้าเป็นต้นไปอ่ะทุกคนมันทำให้เราได้ลุ้นเว้ยว่าใครจะเป็นคนที่ออกมาเป็นคนต่อไปความรู้สึกคือแบบทุกคนที่เปิดตัวออกมาหลังจากนั้นอ่ะมันจะทำให้ตัวแมตช์เข้มข้นขึ้นอย่างแน่นอนซึ่งมันเป็นแบบนั้นจริงๆ Royal Rumble ครั้งนี้เนี่ยมันไม่ได้เน้นความสนุกของตัวแมตช์สักเท่าไหร่เลยทุกคนแต่ว่ามันเน้นไปที่เรื่องราวที่จะเกิดขึ้นต่อไปซะมากกว่าซึ่งมันก็ดีแหละนะครับแต่ด้วยสเกลของนักมวยปล้ำที่ขึ้นมาเนี่ยเรามองว่าถ้าแมตช์นี้มันมีความเร้าใจมากกว่านี้สักหน่อยก็คงจะเป็นอะไรที่ดีนะครับตอนจบเนี่ยเจอูโซผลักจอห์นซีนาตกเวทีกลายเป็นผู้ชนะไป ในแมตช์นี้นะครับต้องบอกว่ามันค่อนข้างหักปากกาเซียนนะทุกคนหลายๆคนเนี่ยคิดว่าคงเป็นจอห์นซีนาหรือว่า ซี เอ็ม Punk นี่แหละที่จะเป็นผู้ชนะในครั้งนี้นะครับแต่ว่าตัวผมเนี่ยผมไม่คิดว่าจอห์นซีนาจะชนะอยู่แล้วนะแต่ว่าก็ไม่คิดว่าคนที่ชนะเนี่ยจะเป็นเจอูโซเช่นเดียวกันเพราะเอาจริงๆแล้วเนี่ยเจอูโซมันเพิ่งแพ้มาไงนึกออกปะในในอะไรนะ Saturday Night Main Event นะมึงเพิ่งแพ้การชิงแชมป์โลกกับกุนเทอร์มาโอเคตัวแมตช์มันดีแหละแต่มึงเพิ่งแพ้มาไงมันก็เลยแบบ นอกจากกระแสที่เจอูโซมีเนี่ยมันไม่ได้ถูกบิวอัพเรื่องของความแข็งแกร่งขึ้นมาเลยนึกออกไหมนอกจากกระแสแล้วมึงก็ไม่ได้มีอะไรอ่ะมันแทบจะเอาชนะใครไม่ได้เลยด้วยซ้ำในแมตช์สำคัญต่างๆดังนั้นแล้วเนี่ยเจอูโซมันอยู่นอกเหนือความคาดหมายมากๆแต่แน่นอนว่าด้วยกระแสของพี่แกเนี่ยก็คงเป็นที่ยินดีของผู้คนนะที่สามารถเอาชนะ Royal Rumble ในปีนี้ได้ โดยส่วนตัวเนี่ยผมยังไม่เห็นหนทางว่าเจอูโซมันจะกลายเป็นแชมป์โลกได้ยังไงนะ โดยสถานการณ์ของพี่แกในตอนนี้ และจะไปท้าชิงแชมป์กับใครโคดี้โรดมันก็มันก็เป็นไปได้ แต่ถ้าจะมองให้มันน่าสนใจเราก็รู้สึกว่า เจอูโซเนี่ยมันควรจะไปท้าชิงแชมป์กับกุนเทอร์มากกว่านะครับเรารู้สึกว่ามันอาจจะใช้โมเดลเดียวกับเซมิเซนก็เป็นไปได้ แบบแพ้ไปก่อน แล้วก็พยายามลุกขึ้นมาต่อสู้ทำทุกอย่างสุดท้ายก็กลายเป็นผู้ชนะได้ในที่สุด แน่นอนว่าเจอูโซในตอนนี้เนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้มีราศีของการเป็นแชมป์โลก แต่ว่า WWE ก็ได้พิสูจน์แล้วว่ามันสามารถสร้างคุณค่าหลังจากที่ได้แชมป์ไปแล้วก็เป็นไปได้นะครับ อย่างเดเมียนพรีสต์ที่ตอนแรกเนี่ยดูยังไงแม่งก็ไม่เหมาะสมกับการเป็นแชมป์โลก แต่พอมันเป็นแชมป์ขึ้นมาจริงๆ มันก็ดูดีขึ้นมาทีละเล็กทีละน้อยนะครับ แต่อันนั้นเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเจ้าตัวปรับการปล้ำออกมาให้มันดูดีด้วยแหละ มันก็เลยน่าสนใจนะครับ ก็ต้องติดตามกันว่าเส้นทางของเจอูโซเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะฮะ ในอีกมุมหนึ่งครับ Royal Rumble ครั้งนี้ก็มีเรื่องที่ผมเสียดายไม่แพ้กันทุกคน อย่างเช่นเรื่องราวของเซมิเซนที่แบบมันตกไปง่ายซะเหลือเกินอ่ะ ไม่ได้ปูทางอะไร ไม่ได้มีปัญหากับใคร กลายเป็นโดนเจอูโซถีบผิดตกไปซะอย่างนั้น ซึ่งมันก็อาจจะเอามาเล่าเรื่องต่อได้นะ เซมิเซนมันอาจจะมีเรื่องราวกับเควินโอเว่นหรือกับเจอูโซต่อจากนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าหลังจากนี้เนี่ย หลังจากจบ Royal Rumble แล้วเรื่องราวมันจะกลายเป็นเรื่องของเจอูโซที่จะต้องเลือกชิงแชมป์กับใครซะมากกว่านะครับ หรือว่าเรื่องราวของ เอ เจ Styles ที่กลับมาเนี่ยมันก็ยังไม่ได้มีเป็นชิ้นเป็นอันสักเท่าไหร่ และที่สำคัญครับที่น่าเสียดายที่สุดสำหรับผมแรนดี้ออร์ตันแม่งหายไปไหนวะ นึกออกปะแม่งหายไปเลย คือมึงไม่กลับมาแล้วเหรอ มึงเลิกปล้ำแล้วไงวะ โดน package piledriver ทีเดียวมึงกลับไปเลี้ยงลูกเล่น Elden Ring เหรอนานเกินไปแล้ว เรานึกว่าแรนดี้ออร์ตันเนี่ยแม่งจะโผล่มาช่วงท้ายๆสักหน่อยเพื่อเพิ่มความสนใจให้กับ Royal Rumble ครั้งนี้ กลายเป็นว่าไม่มีเลย แม่ง <laughs> เชี่ยมี IShowSpeed โผล่มา คือ IShowSpeed มันก็มันก็ตามนั้นแหละทุกคนขึ้นมาเอา spot นิดหน่อย เรียกกระแสคนดูนิดนึงนะครับ แต่ว่านั่นแหละแรนดี้ออร์ตันมันหายไปอ่ะเรารู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะน่าเสียดายนะครับ ส่วนในเรื่องที่น่าติดตามเนี่ยก็แน่นอนว่ามันจะต้องเป็นการกองกันของนักมวยปล้ำตัวหลักที่โดนโยนออกไป อย่างเซธโรลลิน ซีเอ็มพังแล้วก็โรมันเรนส์นะครับที่ปูเนื้อเรื่องกันอย่างเมามันเลยทีเดียว ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะต้องดูกันต่อไปนะครับ ไม่แน่ว่า ซี เอ็ม พังเนี่ยอาจจะเจอกับโรมันเรนใน WrestleMania ก็เป็นไปได้ เพราะว่าแม่งก็มามาหายหายทั้งคู่อ่ะดังนั้นมันก็ใช้เวลาในการปูเนื้อเรื่องได้ค่อนข้างที่จะยาว อารมณ์แบบว่าสัปดาห์นี้ ซี เอ็ม พังออกมาด่า อีก สาม สัปดาห์โรมันเรนออกมาด่า อีก สอง สัปดาห์ ซี เอ็ม พังโผล่มา สัปดาห์ถัดมาโรมันเรนโผล่มา แล้วแม่งก็หายไปทั้งคู่แล้วค่อยกลับมาใหม่ มึงก็แป๊บเดียวแม่งก็ถึง WrestleMania แล้วนึกออกปะ ส่วนในเรื่องของ The Last Time is Now อย่างจอห์นซีนานะครับ อันนี้เนี่ยพูดตรงๆ ผมไม่ได้มาดูก่อนแล้วถึงจะพูดนะ คือผมไม่คิดว่าจอห์นซีนาจะชนะครั้งนี้อยู่แล้วทุกคน แต่ว่าจุดที่ผมคิดว่าเขาน่าจะชนะจริงๆ แล้วเดินทางไปสู่ WrestleMania เนี่ยก็คือ Elimination Chamber นะครับ เพราะถ้าซีนามันมาชนะตั้งแต่ตอนนี้เนี่ย มันกลายเป็นการการันตีที่เร็วเกินไปทุกคน มันสามารถเล่าเรื่องต่างๆ ได้เพิ่มเติมอ่ะ อย่างเช่นการบิวความสำคัญของจอห์นซีนาความใจสู้ในโอกาสสุดท้าย ดังนั้นแล้วเนี่ยเรามองว่า Elimination Chamber นี่แหละเป็นโอกาสสุดท้ายที่จอห์นซีนาเนี่ยมันจะสามารถสร้างโอกาสให้กับตัวเอง เพื่อก้าวเข้าไปเป็นคู่เอกใน WrestleMania ก็เป็นไปได้ ถามว่าทำไมผมถึงคิดว่าชนะ Elimination Chamber แล้วจะได้ชิงแชมป์โลกใน WrestleMania ก็เพราะว่าหลังๆเนี่ย Elimination Chamber มันเป็นการหาผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งอีกเส้นที่ผู้ชนะ Royal Rumble ไม่ได้เลือกนะครับ อย่างถ้าเจอูโซมันเลือกชิงแชมป์กับกุนเทอร์ ผู้ชนะ Elimination Chamber เนี่ยก็จะสามารถชิงแชมป์กับอีกเส้นหนึ่ง ซึ่งก็คือโคดี้โรดนั่นเองนะครับ เหมือนกับว่าตอนนี้เนี่ยสองศึกใหญ่นี้มันเป็นการหาคู่เอกใน WrestleMania ทั้ง สอง คืนนั่นเองนะครับผม อ่ะ ก็ประมาณนี้สำหรับ Royal Rumble นะครับ ก็ขออภัยในความล่าช้านะทุกคน แล้วก็ผมจะพยายามทำคลิปออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ย ตอนนี้ผมยังไม่รู้ว่าอาการของผมเป็นยังไงบ้าง ผมกลับมาจากที่บ้านแล้วนะฮะ แต่ว่าข้อเท้ามันบวมมากๆ เราก็ไม่แน่ใจว่าการบวมแบบนี้เนี่ยเป็นเรื่องปกติของหลังการผ่าตัด หรือว่าผมมีอาการแทรกซ้อนหรือเปล่านะครับ ดังนั้นเนี่ยผมก็จะต้องไปเช็คโรงพยาบาลบ่อยๆนะครับ ไปล้างแผล ไปเอ็กซเรย์เพิ่มเติม ไปรับการรักษาเพิ่มเติมนะครับ ยังไงก็จะพยายามทำคลิปออกมาให้ได้มากที่สุดแล้วกันนะครับ ทุกคนขออภัยในช่วงนี้นะครับที่ทำออกมาได้ไม่เต็มที่ เราเจอกันในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ